เคยสงสัยไหมว่ามีอยู่ 40,000 gem สามารถสุ่มได้ Secret หรือไม่ ถ้าให้พูดตรงๆแล้วก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นั้นเกมกำลังจะอัปเดตแล้ว ซึ่งตู้ล่าสุดที่ผมถ่ายอยู่นะตอนนี้ซึ่งมันเป็นตัว Secret โกโจนั่นเอง ซึ่งณปัจจุบันเป็นตัวที่เก่งที่สุดใน meta แล้ว ซึ่งผมอยากได้ไอโกโจนี่มาก อยากได้สุดๆ อีก 3 ชั่วโมงมันก็จะอัปเดตแล้วอะเนาะ ผมมีเป้าหมายว่าอย่างน้อยก่อนเกมอัปเดตก็อยากได้โกโจมาสักตัว โดยที่ มีงบอยู่ 40,000 gem ซึ่งเอาจริงๆ โอกาสได้โกโจมันไม่น่าได้อยู่แล้ว แต่ใครจะไปรู้ 40,000 gem อาจจะพอก็ได้เนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลางั้นเปิดตู้แรกก่อนเลย โอ้โห เปิดมาก็ได้ม่วงก่อนเลยแหม่สุดยอด คือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามีใครสังเกตไหม ถ้าทุกคนสังเกตดีๆที่บูมาผมแล้วล่ะก็ คุณจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ ลองมองเข้าไปดูใกล้ๆสิ เห็นใช่ไหมล่ะ เพราะนั่นคือ Emiko Shop ร้านขาย ID ไก่ตัน Blox Fruits ราคาถูกเริ่มต้นเพียง 25 บาทเท่านั้น มีลุ้นได้ผลโมจิตื่นด้วยนะ และยังมีกด game pass rate 7กับกดผลด้วย เดี๋ยวก่อน ถ้าคิดว่าตัวเองมีโชคแล้วก็ร้านนี้ก็มีให้สุ่มด้วยนะ เริ่มต้นเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้น และมี map อื่นๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Skibidi Tower Defense Blade Ball แถมตอนนี้มีให้กด game pass Adaptive Trip แล้วนะ และ map ต่างๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะ ไปขายของเสร็จแล้วกดต่อ เริ่มมาก็อันที่ 2 เลย อุ้ย รอบนี้ legend ออก โอ้โห เริ่มมีโชค มีแววอยู่ มีแววอยู่ มีแววว่ายังไงก็ไม่ได้ secret ไม่เป็นไร อ้าว กระเป๋าเต็มซะงั้น โอเคมา เคลียร์กระเป๋าเสร็จแล้ว เดี๋ยวผม auto sell epic กับ legendary เลยละกัน เพราะว่าเนื่องจาก 38,000 เพชรนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมขายพวกนี้ให้หมดนี่แหละ ไป กดรอบที่ 3 ต่อเลย ได้อะไร โอ้โห ม่วง เออ ก็ได้แหละ อีกรอบนึง ดูซิได้อะไร โอ้โห ม่วงมาอันเดียว ถ้าม่วงมาอันเดียวไม่ต้องให้ก็ได้ โอ้โห ฟ้าล้วน โอ้โห โอ้โห นี่ไง ไม่อยากได้ม่วงก็ไม่เอา ก็เอาฟ้าให้หมดเลย อุ้ย ทองมา แต่ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ อย่างน้อยเอา mythic ให้เห็นหน่อยได้ไหม จะได้รู้ว่ามีโชคไหมวันนี้ เฮ้ย เฮ้ย mythic mythic ออกแล้ว mythic ออก อู้ อู้ถือว่าเปิดประเด็นที่ดี ได้ mythic แล้ว โอ้ย ขออัญเชิญ ถูกเรื่องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ถ้าไม่ถูกขอโทษครับ อู้โอเค โอเค เสียไปแค่ 4,000 กว่า gem ได้ mythic ตัวหนึ่งถือว่าดีป่ะเว้ย อย่างน้อยก็ได้ mythic มาแล้ว แสดงว่า secret น่าจะมีโอกาสอยู่ งั้นกดต่อเลย secret ออกไหม ออกไหม ออกแต่ม่วง ไม่เป็นไร ม่วงกับแดงก็คล้ายๆกัน ตรงไหนวะ โอ้ย สีทองมาเป็นออเดิร์ฟก่อน โอ้ฟ้าล้วนอีกแล้ว ดวงจะเค็มไปไหนเนี่ย เอ้ย มันต้องมี mythic ให้ผมเพิ่มแล้วป่ะ mythic shiny อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเท่น่าดู โอ้โห ฟ้าล้วน ฟ้าล้วนอีกแล้ว โอ้โห รู้ตัวอีกทีเหลือ 30,000 gem แล้วอะ10,000หายไปไวมาก โอ้ตายแล้วโกโจจะได้กับเขาไหมเนี่ย ดูแล้วน่าจะหมดหวัง เฮ้ยกดผิดผมกดอันเดียวเฉยโทษครับโทษ สีทองอ๋อขอ mythic อีกสักตัวได้ไหมโลภอุ้ยรู้ตัวอีกทีก็เหลือ 25,000 ละไวมากเอางี้ละกันเดี๋ยวผมสุ่มรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวลองไปสุ่มที่เซิร์ฟ trade ดีกว่าเห็นเขาว่าเซิร์ฟ trade นั้นโชคโคตรบ้าบอผมไม่รู้ว่าจริงไหมลองเชื่อดูแล้วกัน อุ้ยอุ้ย mythic มา mythic มาอู้อู้ได้มาแล้ว2ตัวโอเคใช้นี่ไหมใช้นี่ไหมอุ้ยโอ้โหธรรมดาโถเอ้ย stat ก็ไม่ได้ดีเลย ไม่เป็นไรก็ดีกว่าไม่ออกมาให้เห็นโอเค ถือว่าเซิร์ฟธรรมดาเซิร์ฟ public นั้นก็ โชคก็ใช้ได้อยู่แหละได้ mythic 2ตัว ถือว่าคุ้มไหมเหลืออีกนิดเดียวละเดี๋ยวผมลองไปสุ่มในที่เซิร์ฟ trade ดีกว่ามาที่เซิร์ฟ trade แล้วและได้ข่าวว่าต้องไปอินเดียด้วยใช่ไหมเพื่อเป็นการเป็นสิริมงคลไปอินเดียเลยเอาเซิร์ฟแบบคนเยอะๆจะได้ไปดูดดวงชาวบ้านนี่เข้ามาแล้วเซิร์ฟอินเดียโอ้ เซิร์ฟแห่งการ ให้โชค ละมั้งคือมันให้โชคกับคนอื่นๆนะแต่ไม่รู้ว่าจะให้โชคผมบ้างไหมอ่ะเหลืออยู่ 25,000 แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่แปลกเพราะเราเอามาน้อยอุ้ยกดทีเผลอโอ้โหอุ้ย mythic ออกตรงไหนวะเฮ้ยกดอีกรอบรอบนี้ secret ซีไหนวะ secret ไม่เห็นมีเลยกดอีกรอบนึงปึ๊บโอ้ยทองเอามาทำอะไร มาต้องออกแล้ว ไม่ออกได้ไงขนาดพื้นรอบๆยังเป็นสีแดงเลยแดงเฮ้ยอยากได้แดงอะอยากได้แดงเฮ้ย โอ้โห ก็คิดว่าลุง เออ พอกับเกมนี้ 20,000 สุดท้าย 20,000 แล้ว 20,000 แล้ว secret ไม่ออกหน่อยเหรอ ผมเดินทางเกินครึ่งแล้วเนี่ย โอ้โหฟ้าล้วนโอ้โห จะมีโชคกับเขาบ้างไหมเนี่ย
You gotta take control. Life's too short. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best. So put your hands up to the sky and live your best life, alright. Don't just let it go by, just try, oh my. Got only one life, got only this time. We gonna get it right. You gotta
เฮ้ย สุดท้ายเหลือ 10,000 gem นี่โชคเหลืออะไรวะเนี่ยไหนเขาบอกกันว่าเซิร์ฟอินเดียนั้นดีนักดีหนาทำไมดวงผมไม่เห็นดีกับเขาบ้างเลยมา 10,000 สุดท้ายขอได้เห็น secret สักตัวได้ไหมนะขอร้อง please นะ please ขอเหอะ
Of those who don't, Belong in your tribe, so cut the bad out of your life. Yeah, do it one time, one time. You gotta work till you're winning. Yeah, take control of the system. When you invest, it's addicting. No time to rest, let's go get it. Not gonna stop till I'm finished. Not gonna
เฮ้ยเฮ้ยลุงออกลุงออกโอเคอย่างน้อยลุงออกมาก็ยังดีหรือว่าได้จากการันตีวะเนี่ย โอเคเอาได้จากการันตีโอเคไม่ดีใจแล้วโถพอเลิกสุ่มก่อนเพชรจะหมดแล้วหรือว่าจริงๆแล้วเซิร์ฟอินเดียมาอาจจะดีหรือเปล่าโชคอ่ะดีอยู่แล้วแค่ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟหรือเปล่าไหนลองเปลี่ยนเซิร์ฟซีมาเปลี่ยนมาเป็นห้องน้อยสุดบ้างละกันมาเปลี่ยนห้องแล้วดูซิเผื่อโชคอาจจะดีขึ้นมาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยอู้อู้อู้เซิร์ฟนี้มีแววเซิร์ฟนี้มีแววอุ้ยกดครั้งแรกได้ลุ้งเลยกดครั้งแรกได้ลุ้งเลยโอ้โหแต่รอบสองนี้ได้ฟ้าเลย แป๊บนะ ผมขอทำใจแป๊บหนึ่งคือ 40,000 ตอนแรกผมก็คิดว่ามันก็เยอะระดับหนึ่งนะแต่กดไปเรื่อยๆอยู่ดีๆมันก็เหลือแค่ 2,000 เฉยเลย 2,000 สุดท้ายขอเตรียมใจแป๊บหนึ่งว่าไม่ได้โกโจแน่ๆมาชุดแรก โอ้ยม่วงล้วนเลยชุดที่สอง ขอแดงได้ไหม ขอแดงตอนปิดคลิปก็ยังดี นะอยากได้โกโจ 1,000 เพชรสุดท้าย สุ่มได้อีกแค่2รอบแล้ว แดงแดงไม่ออกแดงไม่ออก ไม่นะอดได้โกโจแน่ๆเลย600สุดท้ายอ่ะครั้งสุดท้าย ออกไหมโอ้โหฟ้าล้วน ฟ้าล้วนเลยเฮ้ย185นี้อาจจะได้โกโจก็ได้นะใครจะไปรู้ ค่อยๆสุ่มอาจจะมีโชค ไม่อ่ะไม่มีอาจจะเป็นรอบสองก็ได้รอบสองอาจจะมาไหม มาแบบถดถอยรอบสุดท้าย ขอโกโจได้ไหมโกโจปิดคลิป ปุ๊บโกโจโก โกโกโจ โกโจเดี๋ยวนี้ใช้ดาบเหรอวะไม่เล่นเกมนี้แล้วงอน